อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบจบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @tig24 อย่าลืม @tig24
เลอปาริเซียงสื่อฝรั่งเศส เปิดเผยตัวเลขรายได้และเงื่อนไขสัญญาของเคลียน เอ็มบัปเป้กับปารีสแซงต์แชร์แมง ซึ่งหากอยู่ครบสัญญาจะรับทรัพย์ถึง 630 ล้านยูโร เมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาเอ็มบัปเป้ตกเป็นข่าวว่าเตรียมย้ายทีมแบบไร้ค่าตัวไปอยู่กับเรอัลมาดริด ก่อนที่เขาจะเปลี่ยนใจเลือกต่อสัญญากับ PSG จนถึงปี 2025 ซึ่งคาดกันว่าสาเหตุที่ทำให้เปลี่ยนใจก็คือการที่สโมสรทุ่มค่าเหนื่อยก้อนโตให้ แต่ไม่มีการเปิดเผยตัวเลขที่ชัดเจนออกมา ล่าสุดเลอปาริเซียงแจกแจงรายละเอียดในสัญญาใหม่ของเอ็มบัปเป้โดยระบุว่าเขาได้รับค่าเหนื่อยเดือนละ 6 ล้านยูโร หรือปีละ 2,700 ล้านบาท นอกจากนี้ยังจะได้รับค่าเซ็นสัญญามูลค่ากว่า 180 ล้านยูโร หรือกว่า 6,700 ล้านบาท ซึ่งจะแบ่งจ่ายเป็นเวลา 3 ปี และจะได้รับแบบเต็มจำนวน แม้ว่าเขาจะย้ายออกจากทีมก่อนหมดสัญญาก็ตาม พร้อมกับยังมีค่าความภักดีที่อยู่กับทีมต่อ ซึ่งจะได้รับทันที 70 ล้านยูโรหลังจบฤดูกาลนี้ และจะเพิ่มในทุกๆปีเป็นจำนวน 10 ล้านยูโร หากเขายังอยู่กับทีมต่อไป รวมมูลค่าที่เอ็มบัปเป้จะได้รับทั้งหมดอยู่ที่ประมาณ 630 ล้านยูโร หรือ 23,310 ล้านบาท หากอยู่ครบสัญญาในปี 2025 ซึ่งนี่จะทำให้เขากลายเป็นนักกีฬาที่ได้รับค่าจ้างมากที่สุดตลอดกาลของโลกในเวลานี้ วิเคราะห์ศึกแชมเปี้ยนส์ลีก PSG ปะทะมัคคาบี้ไฮฟา ณ สนามปาร์คเดอแพรง เวลา 2 นาฬิกา PSG ต่อ 2.75 PSG จะหมดสิทธิ์ใช้งานเพรสเนลคิมเพมเบ้ นูโนเมนเดส และดานิโลเปเรล่า รวมไปถึงมาโกวาราติที่ติดโทษแบน ด้านการจัดทัพจะมาในระบบ 3-4-2-1 กองหน้าตัวเป้าจะเป็นหน้าที่ของเคลียนเอ็มบัปเป้ โดยมีเนย์มาร์และเลียโนเลเมสซี่เป็นตัวสร้างสรรค์เกม ส่วนมัคคาบี้ไฮฟาจะหมดสิทธิ์ใช้งานมาบูจาเบอร์ โดเลฟฮาซิชา และซิปพาสโกเลโนที่บาดเจ็บ ด้านการจัดทัพจะมาในระบบ 3-5-2 คู่กองหน้าจะเป็นหน้าที่ของฟองดี้ปีอาโรและมาวิชิโบต้า โดยมีเนต้าราวีเป็นหัวใจสำคัญในแดนกลาง เรื่องชื่อชั้นและศักยภาพทีม จัดว่าห่างชั้นกันอยู่อย่างเห็นได้ชัด PSG กำลังทำผลงานได้ดี ชื่อชั้นและศักยภาพนักเตะก็เหนือกว่า แถมวันนี้ได้เฝ้ารังด้วย พวกเขาต้องการเก็บชัยชนะเพื่อแย่งแชมป์กลุ่มกับเบนฟิก้า ดูแล้วน่าจะจัดเต็ม ส่วนทางมัคคาบี้ก็ผลงานดีไม่เบา เกมล่าสุดเอาชนะยูเวนตุสมาได้ ถึงเกมนี้จะเน้นยังไง แต่การไปเยือนแปแชร์ก็ดูจะต้านทานได้ยาก ถึงราคาจะเปิดมาแพงก็น่าต่อ ผลที่คาด PSGชนะ 3-0 จัดอันดับผู้จัดการยอดเยี่ยมประจำปี 2022 โดย 442 อันดับที่ 20 อูไน เอเมรี่จากบียาร์เรอัล นายใหญ่ชาวสเปนวัย 50 เข้ามายกระดับเรือลำน้ำให้กลายเป็นอีกหนึ่งทีมที่ลุ้นพื้นที่ยุโรปแบบเต็มตัวตลอดหลายปีที่ผ่านมา แถมยังเคยพาบียาร์เรอัลคว้าแชมป์ยุโรปเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ด้วยการผงาดเป็นแชมป์ยูโรป้าเมื่อปี 2021 อีกด้วย อันดับ 19 อูฟฟิเซอร์จากยูนิโอนเบอร์ลิน ผู้จัดการชาวสวิตเซอร์แลนด์วัย 56 ที่หลายคนสงสัยว่าทำไมเขาถึงติดอยู่ในลิสต์นี้ แต่หากไปดูผลงาน อูนิโอนเบอร์ลิน ทีมเล็กๆที่สร้างปรากฏการณ์อันยิ่งใหญ่ ภายใต้การคุมทีมของเขา จบอันดับ 5 ในบุนเดสลีกาฤดูกาลก่อน และผงาดนำเป็นจ่าฝูงอยู่ในเวลานี้ ชนิดทิ้งห่างบาเยิร์นมิวนิกถึง 4 คะแนนด้วยกัน อันดับ 18 โรเบโต มาลชินีจากทีมชาติอิตาลี แม้จะอกหักจากการพลาดท่าพาอิตาลีไปเล่นฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายปลายปีนี้ แต่ผลงานในยูฟ่าเนชั่นลีกถือว่าเข้าตาด้วยการเบียดทั้งอังกฤษและเยอรมันเข้าป้ายแชมป์กลุ่มได้สิทธิ์ไปแข่งในรอบน็อกเอาท์ต่อไป อันดับ 17 คริสเตียนสเตรสจากไฟบวก นายใหญ่ชาวเยอรมันวัย 57 เป็นอีกคนจากศึกบุนเดสลีกาที่มีชื่อติดในการจัดลำดับครั้งนี้ ไฟบวกทำผลงานได้อย่างร้อนแรงในช่วงปีที่ผ่านมา แถมในซีซั่นนี้ยังรั้งอันดับ 3 ของตาราง มีแต้มตามหลังบาเยิร์นมิวนิกอันดับ 2 เพียงแต้มเดียวเท่านั้น อันดับ 16 เลโอเนล สคาโรนีจากทีมชาติอาร์เจนตินา กุนซืออดีตตำนานกองกลางทีมชาติอาร์เจนตินาเข้ามาสร้างความหวังให้กับแฟนๆอาร์เจนตินอีกครั้ง หลังพาทีมคว้าแชมป์โคปาอเมริกามาครองได้เมื่อปีก่อน และไม่แพ้ใครมาแล้วเกือบเวลา 2 ปี อันดับ 15 เอริก เทนฮากจากแมนยูไนเต็ด เทนฮากมีผลงานที่โดดเด่นอย่างยิ่งกับอาแจ็กซ์จนกระทั่งถูกเลือกให้ย้ายมาคุมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งเขาก็พอจะมีผลงานในการพาทีมไปในทิศทางที่ควรจะเป็นมากขึ้น แต่ก็ยังต้องมาลุ้นกันยาวๆว่าสุดท้ายแล้วเขาจะคืนชีพให้ปีศาจแดงได้สำเร็จหรือไม่ อันดับ 14 ชาบี้จากบาร์เซโลนา อดีตตำนานสโมสรที่รับไม้ต่อจากโรนัลด์ คูมันตั้งแต่ฤดูกาลก่อน แต่สามารถพาบาร์เซโลนากลับมาเป็นทีมหัวตารางได้อีกครั้งในระยะเวลาอันสั้นท่ามกลางวิกฤตการเงินของสโมสร อันดับ 13 เอ็ดดี้ ฮาวจากนิวคาสเซิล กุนซือและผู้ดีที่เข้ามาพร้อมกับการเข้ามาของเจ้าของทีมชุดใหม่ที่ดูเหมือนว่าจะเข้ามายกระดับสาลิกาดงได้ค่อนข้างชัดเจนตั้งแต่ฤดูกาลก่อนมาจนถึงฤดูกาลนี้ ชนิดที่เริ่มเห็นทรงที่นิวคาสเซิลจะกลับมายิ่งใหญ่ได้อีกครั้งในระยะเวลาไม่นาน อันดับ 12 คริสตอฟ เกาติเย่จาก PSG นายใหญ่ฝรั่งเศสวัย 56 ที่เพิ่งเข้ามาทำ PSG ในฤดูกาลนี้ แต่สามารถสร้างผลงานได้ดียังไม่แพ้ใคร รั้งจ่าฝูงแบบชิวๆ ในอดีตเขาเคยพาริวเป็นแชมป์ลีกเอิงเมื่อปี 2021 มาแล้ว อันดับ 11 ฮันซี่ ฟลิก ทีมชาติเยอรมัน อดีตตำนานนักเตะของอิซิเล็กที่สร้างชื่อมาจากการทำทีมบาเยิร์นมิวนิกจนคว้าทริปเปิลแชมป์เมื่อปี 2020 ก่อนเข้ามารับงานทีมชาติต่อจากโยคิมเลิฟ ซึ่งผลงานก็บอกแล้วว่าพอจะมีอนาคต แม้จะไม่ได้เข้ารอบน็อกเอาท์ในศึกยูฟ่าเนชั่นลีกปีนี้ก็ตาม อันดับ 10 เดียโก้ ซิเมโอเน่จากแอตเลติโกมาดริด ผู้จัดการทีมพันดุชาวอาร์เจนตินาที่กลายเป็นสัญลักษณ์ของทีมตาหมีไปเป็นที่เรียบร้อย ปีนี้กลับมาทำผลงานได้ดีอีกครั้ง กลายเป็นทีมลุ้นหัวตารางร่วมกับบาร์ซ่าและเรอัลมาดริดเต็มตัว อันดับ 9 ยูเลียน นาเกลมันจากบาเยิร์นมิวนิก กุนซือหนุ่มเจ้าของสถิติผู้จัดการที่ย้ายทีมด้วยค่าตัวแพงที่สุดในโลก สมัยที่ย้ายจากฮอฟเฟนไฮม์มายังบาเยิร์นมิวนิก ซึ่งแม้ผลงานในลีกจะยังทรงๆ แต่ทั่วยุโรปยังคงเป็นทีมที่น่าเกรงขามมากที่สุดทีมหนึ่งไม่เปลี่ยนแปลง อันดับ 8 แกรมพอตเตอร์จากเชลซี สร้างชื่อมาจากการสร้างไบรตันจากทีมเล็กๆ ให้กลายมาเป็นทีมที่เล่นเกมบุกสวยงามและน่ากลัว จนถูกเชลซีทาบทามมาร่วมทีม ซึ่งผลงานในช่วงเริ่มต้นกับเชลซีต้องบอกว่ายอดเยี่ยมเอาเรื่องเลยทีเดียว อันดับ 7 โทมัส ทูเคิล นายใหญ่ชาวเยอรมันที่เพิ่งแยกทางกับเชลซีไปหมาดๆ ทั้งที่เพิ่งจะเริ่มฤดูกาลไปได้ไม่กี่เกม เจ้าตัวเคยเข้ามาสร้างเชลซีให้กลับมาเป็นทีมที่น่ากลัวภายในช่วงข้ามคืน แถมยังเคยพาเชลซีคว้าแชมป์ยุโรปสมัยที่ 2 ในประวัติศาสตร์สโมสรอีกด้วย อันดับ 6 มิเกล อาร์เตต้าจากอาร์เซนอล กุนซือหนุ่มที่ฤดูกาลนี้ผลงานกับไอ้ปืนใหญ่ดีเกินคาด พาอาร์เซนอลบินสูง รั้งจ่าฝูงสบายๆ ชนิดที่ดาหน้าคว้าชัยได้อย่างต่อเนื่อง ซึ่งผลงานดูดีมีอนาคตเลยทีเดียว น่าสนใจว่าที่สุดแล้วอาร์เตต้าจะพาทีมสำเร็จในฤดูกาลนี้หรือไม่ อันดับ 5 สเตฟานโน ปิโอลีจากเอซีมิลาน ผู้จัดการทีมชาวอิตาลีวัย 50 ที่สร้างประวัติศาสตร์ พาเอซีมิลานผงาดคว้าแชมป์กัลโช่เซเรียอามาครองได้ในฤดูกาลก่อน ปีนี้ก็ยังทำผลงานได้ดี ยังอยู่ในเส้นทางของการคว้าแชมป์ลีกและฟุตบอลยุโรป อันดับ 4 อันโตนิโอ คอนเต้จากท็อตแนมฮอตสเปอร์ ปฏิเสธไม่ได้เลยว่านายใหญ่อิตาลีรายนี้ทำให้ไก่เดือยทองเป็นหนึ่งในทีมยักษ์ใหญ่ในอังกฤษได้จริงๆจังๆอีกครั้ง ซึ่งผลงานก็จัดว่ายอดเยี่ยมด้วยการขึ้นมาลุ้นแชมป์อย่างเต็มตัว อันดับ 3 เจอร์เก้นคล็อปจากลิเวอร์พูล แม้ว่าหงส์แดงในฤดูกาลนี้ผลงานจะไม่ดีเท่าที่ควร แต่ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าเจอร์เก้นคล็อปกลายเป็นกุนซือหัวแถวของโลกไปเป็นที่เรียบร้อย จากการชุบชีวิตลิเวอร์พูลให้กลับมาประสบความสำเร็จ และกลายเป็นทีมยักษ์ใหญ่ที่น่ากลัวที่สุดทีมหนึ่งของยุโรปมาจนถึงปัจจุบัน อันดับ 2 คาร์โล อันเชลอตติจากเรอัลมาดริด หลังย้ายไปคุมเรอัลมาดริดอีกครั้งเมื่อปีก่อน กุนซือรายนี้ก็พามาดริดประสบความสำเร็จอย่างสูงสุดได้ทันที แถมยังปั้นให้สตาร์หลายคนงัดฟอร์มเทพกลับมาได้อีกครั้งอย่างเช่นวินิซิอุส จูเนียร์และเจ้าของรางวัลบัลลงดอร์คนล่าสุดคาริมเบนเซม่านั่นเอง อันดับ 1 เป๊ป กัวร์ดิโอลาจากแมนซิตี้ ไม่น่าแปลกใจเลยสำหรับเป๊ปที่เคยพาแมนซิตี้ไล่ล่าความสำเร็จอย่างต่อเนื่อง จนกลายเป็นเต็งหนึ่งแทบทุกรายการที่พวกเขาลงเล่น แถมฤดูกาลนี้ได้กองหน้าคนใหม่อย่างฮาแลนด์มาทำให้แมนซิตี้ยิ่งน่ากลัวขึ้นไปอีกหลายเท่าตัว